สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่สามสิบเอ็ดนะฮะเดือนกรกฎาคมครับพรุ่งนี้ก็วัน เดือนที่แปดนะครับวันที่หนึ่งนะครับเดือนแปดแล้วนะครับไว้นะฮะสิงหานะครับเราก็จะว่ากันด้วยสิงหารัวๆจากนี้ไปนะครับซึ่งสิงหาเนี่ยมีดาวบางดวงที่ย้ายแล้วมันตั้งแต่วันที่สองเลยนะฮะวันที่สองคือดาวพระศุกร์ย้าย พระศุกร์คือเงินพระศุกร์คือความรักพระศุกร์คือโชคลาภนะฮะ ฉะนั้นพอย้ายบางคนเขามีดวงการเปลี่ยนแปลงก่อนย้ายก็มีนะเพื่อนๆเคยเจอไหมว่าเออสมมติว่าทายพรุ่งนี้ดวงจะ มีความวุ่นวายแต่วันนี้วุ่นวายแล้วเออเนี่ยบางทีวุ่นวายก่อนสองวันวันสองวันนี่ก็มีนะฮะหรือว่าดวงวันนี้นะครับจะมีปัญหาสุขภาพป่วยไข้ไม่สบายป่วยตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มีนะฮะเนี่ยครับบางทีต้องบอกว่า เรียกว่าเหมือนกระแสรัศมีนะฮะผมก็ต้องบอกเน้นย้ำเสมอว่าเหมือนกับโลกเราหรือดวงต่างๆหรือดาวต่างๆนะครับนึกนึกภาพตอนเช้านะฮะ เขาบอกว่าอ่าหกโมงเช้านะครับ พระอาทิตย์ขึ้นหกโมงเช้าอ่าแต่ตีห้าสี่สิบสว่างแล้วนะครับตีห้าสี่สิบห้าสว่างแล้วนะฮะไอ้ดวงอาทิตย์ขึ้นอาจจะเป็นอ่าที่เห็นนะฮะอ่าที่เห็นดวงเงี้ยคือเห็นเห็นสีแดงๆดวงอาทิตย์ขึ้นแบบขึ้นมาเหนือทะเลอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก่อนหน้านั้น ยี่สิบสามสิบ นาทีแสงมันมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าบางทีนะดวงวันที่สองดาวโชคลาภดาวพระศุกร์เงินทองอะไรเงี้ยหรือความรักมันเด่นนะฮะคือย้ายนะฮะ บางคนวันที่หนึ่งเนี่ยถูกหวยอะไรเงี้ยนะเออดาวศุกร์ให้คุณตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วก็มีนะครับนี่ฮะบางทีมันมีเหลื่อมหน้าเหลื่อมหลังก็มีนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แบบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าแน่นอนเราก็ไม่ได้ดูแบบดูดวงแบบหลายคนเนาะเราดูดวงแบบภาพรวมนะครับมันได้ประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคนะครับภาพรวมนะโอเคครับวันนี้มีเรื่องของการทำสวยทำหล่อนะฮะเพื่อนๆใครที่แบบอยากตัดผม หรือว่าอยากเปลี่ยนสีผมอยากดัดผมอยากเข้าร้านเสริมสวยอยากเข้าร้านสปาอยากจะบางทีแบบนัดคุณหมอไว้นะครับ ทำศัลยกรรมนะฮะอะไรก็ตามนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับร่างกายภายนอกภายในให้ดูดีเพื่อนๆก็ใช้วันนี้ได้นะครับต้องบอกว่าบางทีนะฮะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของลดน้ำหนักนะฮะบางคนตั้งใจในการลดน้ำหนักตั้งใจในการดูแลสุขภาพร่างกายตั้งใจในการที่จะทำเรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวกับตัวเองนะครับในช่วงนี้บางคนพาคุณพ่อคุณแม่หรือตัวเองไปตรวจสุขภาพร่างกายก็ใช้วันแบบนี้ได้นะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับร่างกายทำสวยทำหล่อดูดูดีนะครับมันก็ยังเกี่ยวพันกับเรื่องของการไปตรวจสุขภาพร่างกายนะฮะจริงๆเรื่องตรวจสุขภาพร่างกายมันมีนะฮะเพราะว่าบางครั้งผมถึงบอกว่าไปตรวจแล้วไม่เจออะไรนะฮะ แต่พอตรวจละเอียดหรือว่าอีกวันหนึ่งไปตรวจที่อื่นเอากลับกลายเป็นเจออะไรจุดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะได้แก้ไขทันเวลามันเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นในจุดหรือตำแหน่งขาวๆจุดดำๆในแผ่นหรือในฟิล์มอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยบางทีถ้าเลือกดีๆเนี่ย มันได้ความสบายใจในการตรวจนะฮะ แต่ถ้าบางทีเลือกไม่ดีแล้วไม่ดีมากๆก็มีนะเรื่องไม่ดีมากพอไปตรวจบางทีเหมือนก็โรคมันหลบนะฮะโรคมันหลบ ไม่ให้เราได้เจอ ให้เราป่วยระดับหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปตรวจแล้วอ้าวเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรนะฮะเนี่ยฮะเรียกว่านำวันนี้ไปใช้ได้นะฮะโอเคครับต่อมาเรื่องของเลขสีมงคลครับมีนะฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษครับคือเลขเก้านะฮะเริ่มที่เก้านะฮะเลขต่อมาคือเลขศูนย์ครับเลขต่อมาคือเลขหนึ่งนะฮะแล้วก็เลขสุดท้ายคือเลขแปดครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกมักไม่ค่อยใช้นะครับก็คือเลขสามนะครับโอเคนะแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีเขียวสีต่อมาคือสีแดงสีต่อมาคือสีส้มสีสุดท้ายคือสีเหลืองนะครับ แล้วก็ สีที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะฮะคือสีชมพูครับแล้วก็ เรื่องของซ้ายขวาพยากรณ์วันนี้เลือกซ้ายครับฝั่งซ้ายด้านซ้ายล็อกซ้ายอะไรซ้าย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 ไว้นะฮะเออประมาณนี้นะครับโอเคนะฮะ เพื่อนๆเชื่อ เรื่อง ลางสังหรณ์นะครับมากน้อยแค่ไหนนะฮะลางสังหรณ์นะครับ มันเหมือนกับเราเวลาดูหนังนะครับ แบบ ในหนังนะใครสักคนหนึ่งจะเสียนะครับจะไม่อยู่นะครับอยู่ๆรูปคนนั้นนะฮะร่วงลงมาปุ้งนะฮะหรือว่ารูปคนนั้นร่วงลงมาแล้วก็แตกเห็นไหมในหนังเขาสื่อให้เห็นว่าเออคนนี้กำลังจะไม่อยู่แล้วนะครับหรือกำลังจะไปแล้ว แล้วก็รูปมันก็ล้มอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าลางสังหรณ์ดีๆก็มีนะอ่าไม่ใช่ว่าต้องลางสังหรณ์ดีเป็นเรื่องร้ายๆฮะเรื่องดีๆก็มีนะฮะนี่ครับ เจ็ดลางดีนะฮะเรื่องโชคลาภนะฮะมันก็จะมีสัญญาณนะฮะเรียกว่า ถ้ามีเรื่องเหล่านี้นะครับเจ็ดข้อเนี้ยบางคนถ้าได้สักครึ่งหนึ่งนะมี สามสี่ ข้อลางดีขึ้นไปนะฮะ ให้รู้เลยว่าเอออาจจะมีเรื่องดีๆหรือความสำเร็จบางอย่างอะไรเข้ามานะฮะบางคนนึกถึงแต่หวยเนาะเออพอบอกโชคดีปุ๊บนึกถึงหวยเลยนะครับ ก็แล้วแต่บางคนซื้อหวยก็ต้องลุ้นนะฮะแต่ถ้าบางคนเขาไม่ได้ซื้อนะฮะเขาทำงานค้าขายเขาเป็นนักธุรกิจหรือเขากำลังลุ้น อะไรใหญ่โตบางอย่างถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันได้เงินมหาศาลเลยนะครับฉะนั้นถ้าดูโดยรวมนะครับที่เราจะต้องเตือนนะครับว่าทำอะไรระยะนี้นะครับเรียกว่าเป็นช่วงที่ต้องบอกนะมันจะมีลางสังหรณ์เด่นนะฮะเนี่ยช่วงนี้หลายคนลางสังหรณ์เด่นนะฮะช่วงนี้ดาวพระเกตุจริงๆดาวพระเกตุคือดาวแห่งลางสังหรณ์หรือเซนส์นะฮะแล้วก็มุตยูคือดาวเกี่ยวข้องเรื่องของสิ่งลึกลับนะฮะมุตยูตอนนี้นำหน้า ดวงเมืองดาวพระเกตุคือดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้อยู่ตอนนั้นในตำแหน่งเรื่องของ กรรมะคือสิ่งที่ทำนะฮะหรือภารกิจที่ทำฮะช่วงนี้แล้วก็ดาวหลายดวงดาวพระเกตุโคจรเล็งทั้งดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็ดาวอาทิตย์นะฮะผมเลยสรุปโดยรวมให้ฟังนะฮะแถมดาวราหูโคจรวินาศด้วยนะครับ ช่วงนี้หลายคนเซนส์แรงนะฮะฉะนั้น ยังจริงๆเซนส์เนี่ยบางคนบอกอย่าไปเชื่อมากนะครับ เพราะว่าบางทีมันเป็นอุปทานนึกออกไหมฮะมันเป็นเซนส์เลยเป็นอุปทานก็ได้นะครับอุปทานคือสมมติว่าเรารู้สึกได้ว่าพรุ่งนี้นะครับมันจะมีเรื่องไม่ดีนะฮะ บางคนแม่นนะถ้ารู้สึกแบบหม่นหม่นใจ เออไม่สบายใจนึกถึงใครสักคนหนึ่งแล้วไม่สบายใจเลย เราก็ไม่ได้เจอเขามานานเอออยู่ๆเออมีข่าวคนนั้นเข้ามานึกออกไหมฮะนี่ฮะบางทีเซนส์มันมีแบบนี้ด้วยนะฮะแล้วอยู่ๆข่าวคนนั้นมาอ้าวนอนโรงพยาบาลอยู่ป่วยนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับตกบันไดเห็นไหมคือมันเป็นเซนส์นะฮะแต่อันนี้รางดีฮะรางดีนะฮะลองดูว่าเพื่อนๆมีกี่ข้อนะ หรือถ้านี้ฮะจะ เข้าวันที่หนึ่งนะครับใครที่ช่วงนี้มีลางสังหรณ์แปลกๆนะฮะให้ได้สี่ข้อขึ้นไปในเจ็ดข้อนะฮะเออบางคนจะมีข่าวดีในช่วงเดือนสิงหานะครับนี่ฮะลองนำไปพิจารณาดูนะโอเคนะครับประมาณนี้แหละ คนเรา มันเหมือนกับ ความเชื่อเรื่องโชคลางนะฮะลางดีลางร้ายนะครับเนี่ยก็มีส่วนนะครับในบางคนแม่นจริงๆนะเพื่อนๆเคยเจอไหม รู้สึกสิ่งใดก็ตามเราจะรู้สึกได้ว่าเอออันนี้อุปทานแต่ถ้าความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันแม่นเสมอ บางคนก็มีเซนส์แบบนี้เลยนะครับ รู้สึกแบบนี้ถึงใครคนเนี้ยเดี๋ยวนึกถึงคนเนี้ยหน้าลอยขึ้นมา เดี๋ยวมันจะมีเรื่องอะไรกับคนนี้นะครับจะดีจะร้ายเดี๋ยวต้องมีแน่นอนเนี่ยแบบนี้คนแบบนี้ก็ก็เยอะนะครับที่มีความรู้สึกแบบนี้เพื่อนๆเคยเจอไหมฮะถ้ารู้สึกแบบเนี้ย มันจะต้องมีเรื่องดีหรือร้ายอ่าสัญญาณบางอย่างไม่เหมือนกันนะฮะบางคนฝันถึงคนนี้ทีไร หรือฝันถึงหน้าใครเออคนนั้นมันจะมีเรื่องมาอีกไม่กี่วันก็จะมี ข่าวคราวคนนี้มา บางคนรู้สึกแบบนั่งทำงานอยู่ๆหน้าคนนี้ลอยขึ้นมาเลยนะฮะ เออเดี๋ยวคนนี้มันจะมีเรื่องนี่ผมเคย ผมเป็นบ่อยนะนั่งทำงานอยู่ๆไม่ได้นึกถึงเลยครับอยู่หน้าคนสักคนหนึ่งแต่ไม่ใช่คนเดียวนะบางทีแต่ละเรื่องแต่ละเหตุการณ์แต่ละยุคก็มีเหตุการณ์แต่หน้าบางคนก็จะลอยขึ้นมา แล้วไม่เกินสามวัน จะมีข่าวคนคนนั้นเสมอนะฮะ จะอยู่จะไป จะ เฮงเฮงก็มีนะฮะนึกถึงคนนี้แล้วอยู่ๆก็หน้าคนนี้ลอยมาอยู่ๆเขาก็มีข่าวดีคือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบโอ้โหสูงเลยนะฮะเป็นระดับแบบ แบบมีชื่อเสียงดังเลยนะครับก็มีนะเออฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆมีไหม ลองเขียนมาคุยครับว่า ใครมีลางสังหรณ์เรื่องอะไรที่เด่นๆนะฮะ ลางสังหรณ์เรื่องฝัน ลางสังหรณ์เรื่องของการอ่านคน ลางสังหรณ์เรื่องของ การนึกถึงหน้าใครแล้วคนนั้นมักป่วยอะไรเงี้ยนะเออก็มีนะฮะ ลางสังหรณ์เจอเหตุการณ์แบบนี้ทีไรถูกหวยทุกทีก็มีนะฮะ เออถ้าฝันสิ่งนี้ถูกหวยทุกทีเลยก็มีนะฮะเพื่อนๆมีลางสังหรณ์อะไรที่เด่นชัดเป็นพิเศษไหมครับโอเคเดี๋ยวมาคุยกันนะโอเคขอบคุณฮะขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์นะฮะในเรื่องนี้ไว้ใต้คลิปนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็นสมาชิกนะฮะแล้วก็เพื่อนที่คอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ก็ได้นะครับก็ขอบคุณที่เราได้เจอกัน ใน ภพชาตินี้นะฮะเป็นกัลยาณมิตรกันยาวๆนะโอเคครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีมังกรฮะราศีกุมราศีมีนฮะเริ่มที่ราศีมังกรครับกิจกรรมภารกิจต่างๆของวันนี้มีความคืบหน้าดีนะวันนี้คนมังกรเนี่ยดาวประจำตัวของเราคือดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในตำแหน่งราหูราหูมันคือ มันคือดาวที่ไม่ไม่อยู่นิ่งนะฮะมันเป็นธาตุลมนะครับมันเลยทำให้ชีวิตเราไปอยู่ใน ในพายุนะครับหมุนไปเรื่อยนะฮะแต่หมุนดีนะหมายถึงช่วงนี้งานมันขยับผลงานขยับ หรือว่าอนาคตมันเริ่มขยับหรือเส้นทางที่ต้องตัดสินใจชีวิตใหม่ๆมันเริ่มขยับนะฮะแสดงว่าช่วงนี้ มุมดาวแห่งการเริ่มต้นสำเร็จ มุมดาวผู้ใหญ่เมตตายังดี เตรียมโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆภารกิจใหม่ๆช่วงนี้มันรุมเข้ามาหลายเรื่องนะครับซึ่งมันก็เป็นผลดีต่อตัวเรานะฮะความคืบหน้าการงานภารกิจสำคัญการเจรจาต่อรองนะครับสำเร็จนะฮะฉะนั้นจังหวะดาวมันเด่นฉะนั้นเพื่อนๆจะคิดจะอ่านจะการจะทำอะไรสำคัญสำคัญทำในช่วงนี้ได้นะฮะดวงมันเด่นเลยแหละแล้วก็การพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายได้เปลี่ยนการเดินทางหรือทำเรื่องสำคัญบางทีทำงานนอกสถานที่ก็สำเร็จครับช่วงนี้ระวังนิดนึงนะฮะคืออาจจะต้องทำงานล่วงเวลานะฮะหรือว่าทำงานแทนคนอื่นอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าวันหยุดต้องทำงานนะฮะ เลือกงานอาจจะต้องมีภารกิจอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะหรือมีนัดหมายคือเหมือนนอนน้อยลงนะครับดังนั้นช่วงนี้ก็ดูแลร่างกายดีๆแล้วกันนะครับต่อมาเรื่องของการเงินนะฮะช่วงนี้ เรียกว่าเป็นช่วงของเงินหมุนหรือหมุนทันนะครับ มีข่าวดีๆเรื่องเงินทองหรือมีสัญญาณชีพเรื่องเงินทองเข้ามาด้วยฉะนั้นช่วงนี้ดวงเด่นเรื่องเงินการแก้ปัญหาการเจรจาการทำเรื่องสำคัญสำคัญมีความคืบหน้า มีดวงคนที่เดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือ ก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องเงินทองนะถ้าขายกู้ยืมนะฮะแล้วก็ค้าค้าขายขายดีครับ มีโอกาสทำกำไรได้ช่วงนี้คำพูดคำจาเด่นติดต่อเจรจาเด่นเพราะนั้นถ้าคุณจะคุยจะทำเรื่องสำคัญสำคัญด้วยตัวเองฮะสำเร็จนะครับปากเป็นเอกเลขเป็นโทจะคุยจะโน้มน้าวใจคนสำเร็จนะครับโอเคนะฮะต่อมาเรื่องของ ดาวความรักนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ดวงดีฮะคุยกับใครคนรู้สึกดีและชอบเรานะครับบางทีเราชอบใครช่วงนี้คุยกับเขาเขาก็ มีความผูกพัน ในมุมต่างๆกับเราเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนคนที่มีคู่เป็นแฟนดาวความรักวันนี้ก็ยังเด่นนะฮะมีดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์โคจรเล็งช่วงนี้ก็พอจะพึ่งพาสายแฟนได้ดาวคู่ครองของเราคือดาวพระจันทร์โคจร ตำแหน่งปุตตะเป็นโคจรมหาอุดนะครับมหาอุดหมายถึงแฟนมีกำไรในการช่วย ในเรื่องต่างๆเป็นที่ปรึกษาหรือวานให้ช่วยต่างๆก็สามารถทำได้ดีนะฮะสุขภาพร่างกายครับวันนี้ความดันร้อนในแล้วก็เหนื่อยง่ายท่านดีไวโซครับเรามีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็การปวดหัวปวดศีรษะแล้วก็ระวังเรื่องความดันนะครับ save save ร่างกายครับเป็นห่วงนะฮะต่อมาชาวราศีกุมภ์ครับกิจกรรมต่างๆวันนี้เป็นวันที่มีงานคืบหน้าเจรจาโดดเด่นการแก้ปัญหาสำเร็จ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของไอเดียใหม่ๆนะครับบางทีคุณ อาจจะมีไอเดีย ในการคิดในการทำอะไรที่ แบบสำคัญสำคัญนะฮะก็สำเร็จนะครับจังหวะดาวมันดีอย่างคือคนราศีกุมเป็นคนที่ใจสู้นะครับ อะไรเข้ามาไม่ค่อยกลัวนะฮะคือลุยก่อนสู้ก่อนนะฮะ อยากลองก็ลองได้นะครับบางทีเรื่องอะไรเข้ามาระหว่างถอยกับเออลอง test ของเราลอง test ลองสู้นะครับฉะนั้นเลยมองว่าบางทีคุณมีไอเดียใหม่ๆที่อยากทำ ขยับขยายทำได้ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามเราเอ๊ะเราทำเองดีหรือว่าใช้ใครดีจริงดวงทำเองได้นะครับ แล้วก็ต่อมาอย่างคือมีผู้ใหญ่เมตตานะฮะจริงๆวานให้ผู้ใหญ่ช่วยหรือบางทีปรึกษาหรือวานให้ปรึกษาอะไรก็ตามก็สำเร็จนะครับจังหวะดาวผู้ใหญ่เด่นการเจรจาเด่นการแก้ปัญหาเด่นการทำเรื่องสำคัญสำคัญเด่นแล้วก็มีความคืบหน้าในสิ่งที่เราคอยด้วยนะครับฉะนั้นให้สบายใจว่าคนราศีกุมผลงานดีหมุนเงินได้แก้ปัญหาการเงินสำเร็จมีดวงเกี่ยวกับการที่ คนเดือดร้อนมาขอให้เราช่วยอันนี้ก็อยู่ที่เราว่าจะช่วยหรือเปล่านะฮะแต่ว่าให้รู้ว่าช่วงนี้ผลงานดีแล้วก็มีคน แบบวานให้ช่วยบางเรื่องนะถ้าช่วยเรื่องงานไม่เป็นไรแต่ช่วยเรื่องเงินอันนี้ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังร้อยตลบนะครับโอเคนะฮะเพราะว่า ราศีกุมแบบเจ็บและจำนะฮะโอเคต่อมา ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักนะฮะแต่เรื่องเรื่องเงินนิดนึงผมห่วงนิดนึงว่า มันมีเรื่องของรถหรือยานพาหนะ หรือของใช้ในบ้านนะฮะสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังนะครับนี่ต้องระวังเข้าของเครื่องใช้นะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของ ดาวความรักครับคนที่โสดที่ช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะแบบถ้าโสดแล้วคุยกับใครก็มีโอกาสที่ สนิทขึ้นกว่าเดิมนะฮะบางทีเราอาจจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบส่วนตัวอะไรเขาบ้างนะฮะบางทีแต่ต้องบอกครับเขาว่าส่วนตัวนี่ราศีกุมเป็นหนึ่งในราศีที่ไม่ชอบก้าวก่าย ชีวิตใครนะฮะ มีอะไรให้เขาคุยมาเองแต่ถ้าจะไปก้าวก่ายถามไถ่ หรือว่าแบบหึงหวงคงไม่นะครับ หรืออาจจะน้อยก็ได้แต่จะแบบแอบแอบนะฮะแอบหึงแอบหวงนะฮะแต่น้อยอย่างก็เรียกว่าแฟร์นะฮะเป็นคนที่แฟร์นะครับฉะนั้นถ้าดูเรื่องความรัก ไม่น่ากังวลนะครับดวงคุยกันได้จริงๆคนราศีกุมมีอะไรให้คุยตรงๆนะครับ ไม่ต้องอ้อมค้อมตรงไปตรงมานี่แหละนะฮะ เด่นสุดนะฮะโอเคต่อมาฮะดวงคือง่ายๆคือรับความจริงได้นะฮะต่อมาเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับ สุขภาพร่างกายนะครับความดันไมเกรนปวดหัว เราก็ลองภูมิแพ้ท่านนี้ไว้สวครับ จุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะระวังเรื่องของอาหารเป็นพิษนะครับหรือป่วยเพราะอาหารนะครับ save save ร่างกายนะใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเขาเสริมนะฮะพอจะวานให้ช่วยหรือก็จะเป็นที่ชาร์จแบตให้กับเราฉะนั้น ช่วงนี้อยู่ใกล้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงหรือทำในสิ่งที่เรารักนะฮะ เรารักเราชอบสิ่งใดอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นช่วงนี้พลังงานมาเต็มจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องคนนะฮะบางทีเราชอบสิ่งของอะไรในช่วงที่ผ่านมาแล้วเราก็อยู่กับสิ่งนั้นได้ดูได้สัมผัสได้ชมพลังงานมาเต็มนะครับนี่แหละบางทีสิ่งของบางอย่าง มันมีพลังนะครับทำให้เรามีเรี่ยวแรงในการทำงานนะครับมีกำลังใจนี่แหละนะฮะต่อมาครับดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่าต่อมาราศีครับราศีมีนครับ เรื่องของราศีมีนคนที่โสดนะครับช่วงนี้เตือนนิดนึงว่าระวังนะฮะคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาครับอันนี้ต้องเตือนก่อนเพราะว่าดาวมันเด่นนะฮะช่วงนี้ดวงความรักมันมีความรักความใคร่ฮะดาวพระจันทร์ดาวอังคารดาวพฤหัสในกลุ่มดาวสามดวงนี้นะครับ ดาวประจำตัวเราคือดาวพฤหัส พออยู่คู่กับจันทร์กับอังคาร ระวังเรื่องของรักสามเศร้าละสามคนนะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงคือมันจะมีเหตุให้ไปสัมพันธ์กับคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือว่าตัวเองถ้าเรามีคู่อยู่แล้วก็ต้องระวังมันจะมีคนมาชอบหรือไปเกี่ยวพันกับคนที่เราชอบ อะไรเงี้ยฮะต้องระวังนะ ใกล้ชิดกับใคร ช่วงนี้มันจะ spark กันไวนะฮะโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่แฟนนั้นระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ เนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้ารู้ดวงล่วงหน้าแล้วก็จะได้ห่างๆจาก คนหรือใครที่จะก่อให้เกิดปัญหาชีวิตคู่ของเรากับแฟนก็ดีตรงนี้นะครับต่อมาฮะดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานบ้างนะครับช่วงนี้ภารกิจการงานมีความคืบหน้าดีการเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จมีเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อต่อรองเรื่องยากๆง่ายขึ้นนะฮะนี่ผมมองว่าราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ทำอะไรสำคัญสำคัญดีมาก มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ จะเรียกว่าเงินนะฮะมีรายรับพิเศษนะฮะหรือว่าบางทีได้ซื้อของถูกใจนะครับแปลว่ามันคุ้มค่าต่อข่าวดีเรื่องเงินนะครับ รับเงินอ่าโอเคเงินเข้าช่วงนี้พอดียกตัวอย่างนะฮะหรือใช้จ่ายเงินโอ้ได้ของดีราคาถูกแล้วก็ราคาถูกไม่พอคุณภาพดีด้วยคนอื่นก็ซื้อกัน ราคาเต็มเราซื้อได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะฮะนี่คือสิ่งที่จะเกิดนะครับฉะนั้นโอเคแหละช่วงนี้หมุนเงินใช้เงินถือว่าน่าพอใจนะฮะจังหวะดาวมันมีงานงอกนะครับอันนี้ผมต้องเตือนถึงว่า อยู่ๆมีงานเร่งงานด่วนงานปุบปับฉับพลันงานที่คาดไม่ถึงเข้ามานะฮะก็เตรียมความพร้อม เรื่องนี้ด้วยนะครับต่อมาดาวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับต้องเตือนความดันไมเกรนกรดไหลย้อน ท่านที่ใบสวครับจุกเสียดนั้นท้องลมกดแก๊สเยอะฉะนั้น save save ร่างกายดีๆนะครับ ต่อมาเรื่องของ แต่ผมวงเล็บนิดนึงฮะใครที่กลัวหรือห่วงเรื่องเงินทองนะครับช่วงนี้ดาวการเงินยังหมุนทันมีข่าวดีแต่มันมีรายจ่ายด่วนหนึ่งอย่างหนึ่งคือครอบครัวนะครับ ช่วงนี้ดาวหรือว่าความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนในครอบครัว ใครบางคนจำเป็นต้องขอเงินเพิ่มหรือใช้เงินเพิ่มนะครับ และบางทีเราเป็นเสาหลักของครอบครัวหรืออาจจะไม่เสาหลักแต่เป็นเสารองแต่เสารองที่สามารถเสริมครอบครัวหรือว่าค้ำยันเสาหลักได้ก็มีนะฮะ คือเราอาจจะเป็น คนที่คอยดูแลแล้วเรามีแฟนเราเป็นเสาหลัก แต่ช่วงที่เสาหลักแบบโอนเอ็นนะฮะเราก็เป็นเสาที่ค้ำเสาหลักได้นะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะจริงๆคนราศีมีนเนี่ย ดวงเรา ค้ำดวงแฟนนะ ฉะนั้นหลายครั้งที่แฟนโอนอ่อนไม่ไหวนะครับสุดท้าย ดวงโคราศีมีนนี่แหละคอยค้ำแฟนได้นะครับดวงค้ำแฟนนะฮะโอเคนะครับต่อมา ดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จครับฉะนั้นวันนี้ทำอะไรที่สำคัญสำคัญได้นะครับความรักเด่น สุขภาพร่างกายครับ ความดันไมเกรนเจ็บคอท่านยังไวโซครับจุกเสียน้ำท้องลมกดแก๊สเยอะ save save ร่างกายนะครับช่วงนี้พร้อมที่จะป่วยหรือว่าจะเจอคนที่ป่วยหรือเจอคนรอบข้างที่ป่วยแล้วติดติดเราได้นะครับต่อมาดูเรื่องของเสน่ห์ฮะเสื้อผ้าวันนี้เน้น two-tone สองสีโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่มีความคืบหน้าในภารกิจที่ทำนะมังกรข่าวดีเรื่องเงินมังกรแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้มังกรเจรจามีความคืบหน้าดีมังกรมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วก็สามารถ ตัดสินใจเรื่องสำคัญได้ช่วงนี้มังกรเป็นช่วงที่มีรอยต่อ เล็กๆนะครับมันเหมือนกับถ้าเราขับรถเนี่ย ถ้าเปลี่ยนชีวิตจริงๆก็อาจจะเป็น เหมือนกับทางผ่านจังหวัดคุณจะไปจังหวัดไหนนะฮะแต่เนี้ยมันเหมือนกับกำลังเข้าซอยนะฮะเอ๊ะจะไปซอยด้านซ้ายหรือซอยด้านขวาดีนะฮะมันเป็นทางแยกเล็กๆอีกครั้งหนึ่งของชีวิตนะครับช่วงนี้ตัดสินใจต่างๆก็สำเร็จนะฮะแปลว่าจะไม่ต้องตัดสินใจอะไรก็ตามการตัดสินใจ final สุดท้ายจะเป็นการตัดสินใจที่ทำให้ชีวิตเรา ดีหรือว่าถูกต้องกว่าอีกทางหนึ่งเสมอนะครับงั้นตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญได้นะฮะช่วงนี้ดูมีเสน่ห์คุยกับใครคนจะรู้สึกดีชอบเราโดยเฉพาะผู้ใหญ่ ฉะนั้นมีอะไรก็คุยกับผู้ใหญ่โดยตรงได้นะครับ ต่อมากลุ่มครับเสน่ห์กลุ่มเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีสดใสร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้มีความคืบหน้าดีการเจรจาติดต่อต่อรองเด่น มีอะไรที่แบบเดือดร้อนทุกข์ร้อนกังวลใจมีคนช่วย ดวงเกี่ยวกับเรื่องของวันนี้เสื้อผ้าครับเน้นสีเข้มๆดีนะฮะโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้แต่งหน้าเข้มๆนะฮะผมเชื่อว่าคนราศีกุมเป็นคนที่แต่งหน้าเก่งนะฮะแต่ถ้าไม่ได้แต่งหน้าวันนี้ก็ล้างหน้าให้สว่างสะอาดสดใสสบายตาก็ได้นะฮะแต่ถ้าแต่งแต่งเข้มๆนะครับหรือแต่งแนวอบอุ่นดูสบายตาก็ได้นะครับโอเคต่อมาดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของภารกิจวันนี้มีเรื่องของคนกวนประสาทนะฮะแต่ต้องระวังว่ามันจะมีการเปลี่ยนแผนงานเล็กน้อยแต่ข้อดีคือจะเปลี่ยนจะอะไรก็ตามนะฮะเราแก้ปัญหาทุกเรื่องได้หมดนะครับแล้วก็ดวงการใช้เงินช่วงนี้ใช้เงินเยอะหน่อยแต่ก็ยังพอจะหมุนเงินได้ความรักช่วงนี้มันมีความรักรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะฮะจะมีใครที่เข้ามา ชอบเราหรือว่าชอบแฟนเรานะครับช่วงนี้ก็พยายามหนักแน่นแล้วก็มั่นคงในชีวิตคู่เยอะหน่อยนะครับแล้วก็ระยะนี้ระวังนิดนึงคืองานด่วนปุบปับฉับพลัน เพื่อนๆรีบเคลียร์งานโดยไวนะครับเดี๋ยวมันจะทำไม่ทันต่อมาครับชาวราศีมีนครับเรื่องของ เสน่ห์มีนเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีเข้มๆโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าสว่างสะอาดสดใสสบายตาร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้ชาวราศีมีนเด่นเรื่องของ เรื่องของงานนะฮะผลงานดีมีงานใหม่ๆเข้ามาดาวหลายดวงโคจรอยู่ตำแหน่งการงานฉะนั้นช่วงนี้เรียกว่าเคลียร์งานได้นะครับแล้วก็มีงานพิเศษเข้านะฮะค่าใช้จ่ายช่วงนี้เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับรถการเดินทางการเข้าสังคมญาติพี่น้องนะครับแล้วก็เรื่องของเรื่องของหนี้สินโผล่เข้ามาด้วยนะครับเพราะเผื่อจะต้องไปช่วยใครชำระหนี้สิน ด้วยนะฮะอาจจะเป็นคนขอความช่วยเหลือจุดนี้นะฮะจังหวะดาวอย่างครับคือใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้เขาจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษฉะนั้นช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงพลังใจพลังกายจะมาเต็มที่นะฮะโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามครับได้ฟังช่วงกลางคืนขอให้นอนหลับอย่างความสุขนะฮะท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้น ขอให้คิดอ่านการได้สำเร็จมีสิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาชีวิตแล้วก็ หลายๆอย่างขอให้ชีวิตมันฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นนะครับโอเคฮะเป็นกำลังใจเสมอครับลุยสุกนต่อสวัสดีครับ